สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์กับ Teacher Bo ในวิชาการงานอาชีพค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆได้ทำใบงานนะคะ ในเรื่องของอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ไปแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ Teacher ก็จะพาเด็กๆไปดูในเรื่องของการจัดวางผักและผลไม้บ้างนะคะ เราเรียนเรื่องการล้างการปอกแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการจัดวางให้น่ารับประทานกันบ้างดีกว่าค่ะ เผื่อเด็กๆจะอยู่บ้านแล้วมีไอเดียอยากจัดวางนะคะ อยากตกแต่งอาหารให้ดูน่ารับประทานเป็นสีสันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ บนมื้ออาหารของเราก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
รายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เสนอตอน การจัดเตรียมผักและผลไม้
การจัดวางอาหารนะคะ ให้น่ารับประทานลงบนจานของเรานะคะ ก็มีส่วนช่วยนะคะทำให้เราเกิดความอยากรับประทานนะคะ เห็นแล้วมีความรู้สึก ว้าว น่าทานจังเลยนะคะ ว้าว สวยจังเลยนะคะ เป็นการดึงดูดการรับประทานได้อย่างหนึ่งนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ การจัดเตรียมผักและผลไม้กันค่ะโดย สาม เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเตรียมผักและผลไม้ข้อแรกค่ะ เราไปดูกันก่อนเลย ข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือถาดนะคะ ใช้สำหรับใส่ผักและผลไม้ที่หั่นหรือปอกเปลือกแล้วนะคะ อาจจะมีจำนวนเยอะทำเยอะเราก็เลยใส่ถาดนะคะ สอง จานนะคะ ก็ใช้สำหรับใส่ผักและผลไม้ที่หั่นและปอกเปลือกแล้วเช่นกันนะคะสาม มีดนะคะ จะใช้เป็นมีดปอกเปลือกนะคะ หรือว่าเป็นมีดหั่นก็ได้นะคะ ใช้สำหรับหั่นผักและผลไม้ ต่อไปค่ะ เขียงนะคะ ใช้สำหรับรองรับผักและผลไม้ขณะที่เราหั่นนั่นเอง เราหั่นแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารับประทาน ต่อไปค่ะ วิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้นะคะ การจัดเตรียมผักและผลไม้มีหลายวิธีค่ะ แล้วแต่ลักษณะของผักและผลไม้นะคะ ตัวอย่างเช่นแบบที่หนึ่งเด็ดใบหรือช่อนะคะ หรือเป็นท่อนเช่นผักชีนะคะ เด็ดเป็นใบนะคะ หรือเตรียมช่อไว้สำหรับโรยหน้าอาหาร ผักบุ้งนะคะ เด็ดเป็นท่อนเตรียมไว้สำหรับผัดนะคะ แบบที่สองค่ะ หั่นเป็นท่อนนะคะ หั่นตามขวางหรือว่าหั่นเป็นรูปแบบอื่นๆ เช่นคะน้า ถั่วฝักยาวนะคะ เตรียมไว้สำหรับผัด แตงกวาและมะเขือเทศนะคะ หั่นตามขวางเป็นชิ้นนะคะ เตรียมไว้ตกแต่งอาหารหรือรับประทานแบบสดก็ได้ค่ะ รูปแบบการจัดเรียงนะคะ ต่อมาค่ะ สาม จัดผักที่หั่นแล้วใส่จานนะคะ แยกไว้เป็นกลุ่มๆนะคะ สลับสีสันให้เกิดความสวยงามนะคะ ก็จะทำให้อาหารน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูวิธีการจัดจานผลไม้กันบ้างค่ะ จะแยกนะคะ แต่ละชนิดนะคะ จัดวางเป็นกลุ่มนะคะ การจัดวางผลไม้ตามชนิดเนี่ยวางผลไม้ชิ้นเล็กไว้ด้านหน้านะคะ และวางผลไม้ที่สูงกว่าเนี่ยเอาไว้ด้านหลังนะคะ เพราะการวางสลับสีนะคะ หรือว่าการวางจัดตามชนิดของผลไม้เนี่ยจะช่วยดึงดูดนะคะ ให้สวยงามและน่าสนใจนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการจัดเตรียมผักและผลไม้ค่ะ หนึ่ง สะดวกต่อการรับประทานหรือนำไปประกอบอาหาร สอง ประหยัดเวลาในการประกอบอาหารนะคะ สาม ทำให้ผักและผลไม้ดูสวยงามน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะ teacher ก็มีภาระงานนะคะง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีนะคะ อุปกรณ์สำหรับการจัดเตรียมผักและผลไม้และเขียนวิธีการใช้อุปกรณ์ดังกล่าวให้ถูกต้องนะคะ ซึ่ง teacher ก็มีสอนแล้วในคลิปนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถเปิดย้อนดูได้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ การจัดเตรียมนะคะ ผักและผลไม้นะคะ เราจะต้องมีอะไรบ้างคะเด็กๆ อุปกรณ์นะคะ วัสดุนะคะ เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญและเด็กๆต้องรู้นะคะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้ทำอะไร วิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้เนี่ยก็มี สี่ อย่างด้วยกันนะคะ ที่เราได้ดูไปและสุดท้ายนั่นก็คือประโยชน์ของการจัดเตรียมผักและผลไม้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็ขอฝากการบ้านเอาไว้นะคะในคลิปแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ สามารถนำความรู้นะคะในการเรียนในการจัดว่างนะคะ จัดเตรียมผักและผลไม้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับวันนี้ teacher ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ